แรงงานพม่าหนุ่มสาว เตรียมตัวกลับไปรับใช้ชาติที่ประเทศ ล่าสุดสื่อข่าวหลังพม่าออกมาพูด สบายดีสบายดีครับ การทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับพี่น้องเนาะกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวเอิร์กลาวใต้คนเก่าคนเดิมอยู่แล้วเนาะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องก่อนเข้ามาบ่าวเอิร์กก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับพี่น้องเนาะโดยการกดไลค์กดติดตามนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งสื่อเนาะบ่าวเอิร์กในเด้อครับพี่น้องเนาะ เอาละครับพี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวเอิร์กมีประเด็นเนาะมีเรื่องเล่าวเกี่ยวกับแรงงานพม่าที่ว่าเขาไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนะครับพี่น้องแล้วเราไปหับไปชมคลิปกันก่อนแล้วจึงมาสรุปนำหลังนะครับพี่น้องว่าคลิปจะเป็นจะไดเนาะว่าคลิปที่มีเนื้อหาจะไดนะครับพี่น้องพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยครับ
งานเข้าแล้วครับได้เก่งสมใจอยากจริงๆสำหรับวัยรุ่นหนุ่มสาวของชาวพม่า เตรียมเลยครับเตรียมตัวเป็นนักรบในประเทศบ้านเกิดของตัวเอง หลังจากที่พม่าได้ออกกฎเหล็กมาใจอยากแน่นอนครับหลังล่าสุดเนี่ยก็ได้ทำการประท้วง ประเทศไทยนะครับเรียกร้องสิทธิสิบข้อที่อยากจะได้เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ไม่ได้นะครับสุดท้ายก็ได้กลับเข้าสู่ประเทศของตัวเองนะครับทุกคน โอเคครับก่อนที่ไปรับชมและฟังก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมณรงค์ Channel ด้วยนะครับ วัยรุ่นหนุ่มสาวเตรียมครับเตรียมเลยนะครับที่ประเทศพม่าเนี่ยได้ออกกฎเหล็ก ขึ้นมานะครับทุกคนเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเตรียมใจเป็นนักรบในประเทศเลยหลังจากที่พม่าเนี่ยได้ออกกฎเหล็กขึ้นมาห้ามวัยรุ่นหนุ่มสาว ออกจากประเทศ จะบอกว่าพม่าเนี่ยเป็นแรงงานที่เข้ามาทำงานที่ไทยเนี่ยเยอะมากๆนะครับทุกคน ทั้งผิดกฎหมายแล้วก็ถูกกฎหมายนะครับแล้วยิ่งออกกฎมาแบบนี้ด้วยนะครับวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยใครใครเขาจะอยากไปเป็นทหารล่ะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ประเทศพม่าเนี่ยโอ้โหอยู่ในวิกฤต ที่จะต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะครับ บางคนนะครับวัยรุ่นบางคนเนี่ยชาวพม่าบางคนก็ บอกว่าไม่อยากจะไปเป็นทหารนะครับเพราะว่าต้องไปรบกันเองนะครับไปทำร้ายชาวบ้านที่เป็นพม่าด้วยกันนะครับก็ทำให้ วัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ย ก็ไม่อยากจะไปเป็นทหารเท่าไหร่นะครับคือไม่อยากไม่อยากจะไปเป็นเลยนะครับ แล้วสำหรับนะครับ คนที่ลักลอบออกนอกประเทศนะครับมีแน่นอนนะครับมีแน่นอนแต่ว่าทางการพม่าเนี่ย ก็คงจะ ตรวจขันอย่างดีเลยนะครับทั้งสนามบินทั้งทุกจุดเลยนะครับทุกจุดเลยแล้วก็ไทยเนี่ยก็เตรียมตัวด้วยนะครับเตรียมตัวเลย เตรียมตัวตรวจให้ดีเลยนะครับเพราะว่า น่าจะมีการลักลอบออกจากประเทศนะครับในช่องทางของทางธรรมชาติเนี่ย เยอะมากเหมือนกันนะครับทุกคนก็นี่แหละครับเป็นเรื่องราวที่ ต้องบอกเลยว่าสะเทือนใจนะสะเทือนใจหนุ่มสาวของชาวพม่านะครับที่จะต้อง เตรียมตัวไปเป็นทหารนะครับต้องมาเป็นนักรบ สำหรับวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับของชาวพม่านะครับที่จะเตรียมตัว ไปเป็นทหารนะครับก็ผู้ชายเนี่ยจะมีอายุนะครับ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีนะครับแล้วก็สำหรับผู้หญิงเนี่ย ก็จะเป็นผู้หญิงที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ปีนะครับก็ จะต้องเข้ารับราชการทหารเนี่ยอย่างน้อยก็สองปี นะครับ วัยรุ่นหนุ่มสาวคนไหนที่จะออกนอกประเทศนะครับทางการพม่าเนี่ยได้ทำการตรวจขันอย่างเคร่งครัดมากๆสำหรับ คนที่จะออกนอกประเทศนะครับทั้งหนังสือเดินทางทั้งเอกสารอะไรแบบเยอะแยะมากมายเลยโดยเฉพาะหนุ่มสาวนะครับห้ามออกนอกประเทศเลยนะครับทุกคนโอ้โหเดือดจริงๆนะครับ สำหรับประเทศพม่าพอเรื่องราวแบบนี้ได้ออกสู่สายตาผู้คนนะครับทุกคนก็ได้มีชาวเน็ตไทยเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนบางคนก็บอกว่าโอ้ดีมากๆเลยค่ะทำดีมากๆเลยนะที่ เอาวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยไปเป็นทหารนะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้โห ถือว่ามินออนไลน์เนี่ยทำดีแล้วนะครับเพราะว่าพม่าเนี่ยมีแต่คนเก่งๆนะครับ ก็เอาไปเป็นทหารให้หมดเลยนะครับทุกคนนี่แค่สองคอมเมนต์เองนะครับทุกคนมาเรามาฟังกันเต็มๆกันเลยดีกว่าว่าชาวเน็ตไทยเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ กับเรื่องนี้นะครับทุกคน เราไปฟังความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ ความคิดเห็นแรกเนี่ยบอกว่าดีมากๆเลยค่ะ มินออนไลน์ทำดีมากๆมากวาดเอาที่ประเทศไทยกลับไปด้วยจะยิ่งดีสุดๆค่ะครับ ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าเพราะอยากได้สิทธิ์เกินตัวไม่เจียมตัวเองโดนทั้งขึ้นทั้งล่องนึกว่าตัวเองแน่ ไทยสอกกลับเป็นหงายเป็นยังไงครับทุกคน ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า เจ้าหน้าที่ไทยต้องเข้มงวดแนวชายแดนให้มากขึ้นนะครับ ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่ารัฐต้องบังคับใช้กฎหมายเสียภาษีเงินได้แรงงานต่างชาติแล้วเพื่อป้องกันต่างๆ ความคิดต่อมาครับบอกว่ามาทำไม แล้วไทยจะรับเพื่อ พวกหนีทหารแน่นอนครับมันจะต้องมีแน่นอนแหละสำหรับวัยรุ่นหนุ่มสาวชาวพม่าเนี่ย มันจะต้องมีแน่นอนการหนีทหารเนี่ย อ่ะ ใครก็ไม่อยากจะไปเป็นนะครับไปยิงกันเองไปอะไรฆ่าฟันทันแทง ชาวบ้าน อ่ะชาวบ้านของประเทศตัวเองใครๆจะอยากไปล่ะครับทุกคนใช่ไหมล่ะเออเพราะทุกวันเนี่ย เขามาทำการทำงานเก็บเงินกันหมดแล้วนะครับไม่มีใครหรอกไป ไปฆ่ารันฟันแทงกันเองนะครับทุกคน เนาะก็คงจะ หนีหนีแน่นอนแล้วฮะช่องทางธรรมชาติเนี่ยเยอะเตรียมตัวไว้เลยนะครับ นะด่านที่ไทยเนี่ยเตรียมตัวไว้เลย เยอะแน่นอนเลยเตรียมตัวจดขันดีๆนะอย่าเห็นแก่เงินมากนะครับทุกคนอย่าเห็นแก่เงินมาก มาความเห็นต่อมาครับบอกว่า มาผิดกฎหมายก็จับอย่างเดียวมาให้มันถูกต้องสิถ้าแน่จริงถ้ากฎนี้พม่าควรทำตั้งนานแล้วอันนี้เห็นด้วยเพราะมันดีต่อประเทศของตนเองนะเลือกเอานะว่าจะตายที่บ้านหรือว่าจะมาตายที่ไทย ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า อย่าเอามาเลยแบบผิดกฎหมายพวกคุณจะโดนหลอกเอา ค่าหัวและจะปล่อยลอยแพที่ไทยอยากมา มาก็มาถูกกฎหมายเพราะนายหน้าเขาคงหางานไว้รองรับอยู่แล้ว อันนี้ถูกต้องนะครับทุกคน ถูกต้องเลยสำหรับ ชาวพม่าที่อยากจะเข้ามานะครับทุกคน แน่นอนนะ ค่าหัวนะครับ ไม่มีหรอกครับ คุณจะโดนหลอกเอาค่าหัวค่าหัวไม่ใช่สองสามร้อยนะครับโอ้โหหัวเราเป็นหมื่นเลยทีเนี้ยฮะโดนหลอกเอาค่าหัวหลังจากนั้นก็เอามาปล่อย เอามาปล่อยทิ้งไว้ข้างทางไว้ปั๊มน้ำมันบ้าง ร้านข้าวบ้างโอ้โหแบบนี้ มัน ก็น่าพูดน่าสงสารก็น่าสงสารนะครับแต่ว่าคุณมาแบบผิดกฎหมายเนี่ยคุณก็ต้องเสี่ยง นะครับคุณต้องเสี่ยงนะ อาจจะไม่ถึงไทยก็ได้นะครับ อาจจะไปลงอยู่ข้างทางก่อนจะถึงไทยก็ได้หลังจากนั้นก็โดนด่านไทยรวบก่อน ก็ไม่ได้มาทำงาน เสียเงินฟรีๆแล้วก็ไม่ได้เข้ามาที่ไทยด้วย ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าส่งกลับไปเป็นทหารเลยครับ ส่งแบบรัฐต่อรัฐจะได้ตรงคอนเซปต์พม่า ไทยก็ได้ความเชื่อมั่นจากพม่าด้วยว่าช่วยกันส่งกลับ <laughs> ไม่ต้องห่วง ส่งกลับแน่ๆล่าสุดก็ส่งกลับไปแล้วนะอ่ะที่ที่ระนองนะ ส่งกลับไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับ บอกว่า ไล่พวกมันออกให้หมดเลย ช่วยกันคนไทยเป็นคนใจอ่อนอย่าให้เข้ามาต่อไปพวกนี้จะสร้างปัญหาอันใหญ่หลวงที่รัฐบาลจะรับไม่อยู่ ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า ส่งกลับไปเป็นทหาร พวกมันเก่งกันนักแรงงานพม่าอย่าไปสงสารส่งให้มินออนไลน์พ่อของเขาส่งไปรบกับชาติพันธุ์นู่น ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าไทยจัดให้หน่อยเอาพม่ากลับไปให้หมด ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าการเรียกร้องสิทธิ์ของแรงงานเป็นแผนของรัฐบาลพม่า ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่รู้ข่าวคราวนะครับทุกคนเราจะยังไม่ตัดสินใจนะความคิดต่อมาครับ บอกว่า ต่อไปพม่าจะเหลือแต่เด็กคนชราและคนพิการเพราะคนหนุ่มสาวไปเป็นทหารออกรบหมดความคิดต่อมาครับบอกว่าจะเข้ามาทำไมจับปืนสู้กับทหารพม่าพวกคุณจะมีอิสรภาพถ้าไม่สู้ก็อยู่อย่างทาส ความคิดต่อมาครับบอกว่า เขาเรียกร้องสิทธิ์กันนัก ก็ให้เขาไปมีสิทธิ์เรียกร้องในประเทศเขาเลย มีสิทธิ์ทันทีได้สิทธิ์นั้นทันทีเลยไปเป็นทหารนะครับ <laughs> ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า อยากมีสิทธิ์จัดไปมินออนไลน์รับใช้ชาติอย่าให้ย่างกุ้งแตก ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า หนึ่งแรงงานต่างด้าวข้ามชาติครั้งแรกจับส่งกลับประเทศ สอง ครั้งที่สองจับไปให้จระเข้สาพานกิน <laughs> โอ้ตายตายความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าทหารใช้กระสุนจริงได้แล้ว ถ้ามีการลักลอบมาตามช่องตามธรรมชาติมันต้องเด็ดขาดครับไม่งั้นมันจะมาแย่งใช้ ทรัพยากรของไทยเราครับความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า ทหารแกบ้าอำนาจได้ทหารเพิ่มเป็นแสนคนเลย ได้เยอะนะเป็นแสนเลยอะวัยรุ่นหนุ่มสาวที่พม่าเนี่ยโอ้โห ยิ่งเยอะซะด้วยเนาะ ได้เป็นทหารแล้วทีเนี้ยโอ้โหสุดยอดได้รับใช้ชาติถือว่าถือว่ารักชาตินะ <laughs> ความคิดต่อมาครับบอกว่า ประเทศที่กำลังเกิดสงครามภาคเหนือโดนชาติพันธุ์ที่จีนแดงสนับสนุนยึดครองหมดแล้ว ปล่อยไว้แบบนี้ประเทศเมียนมาจะไม่มีบนแผนที่โลกอีกทุกวันนี้ก็แทบจะไม่มีแล้วความจริงต่อมาครับบอกว่าพม่าต้องห้ามออกอยู่แล้วจะเอาเป็นทหารแนวหน้าเข้าสงครามสู้กลุ่มต่อต้านส่วนหญิงน่าจะโดนเป็นนางบำเรอทหารแบบสมัยห้าสิบปีก่อนที่ทหารจับ ชาวบ้านเป็นเฉลยได้ความจริงต่อมาครับบอกว่าไม่รู้ชาวพม่าจะอพยพหนีภัยสงครามกันทำไมต้องไปสู้เพื่อประเทศชาติและเพื่อผู้นำเผด็จการ ตายเพื่อผู้นำเผด็จการเพื่อให้ครอบครัวผู้นำ พวกพ้องเผด็จการได้สุขสบายตลอดไป ความเห็นต่อมาครับบอกว่ายินดีด้วยวัยรุ่นหนุ่มสาว พวกคุณจะได้เป็นทหารแล้ว พวกคุณจะได้เก่งแล้ว ต้องสู้เพื่อประเทศชาติ ความเห็นต่อมาครับบอกว่าคราวนี้พม่าได้ทหารเพิ่มขึ้นเยอะเลยแหละ สู้รบต่อกันได้ยาวๆยาวแน่นอนไม่ต้องห่วงความเห็นต่อมาครับบอกว่าดีมากเลยครับ จะได้ช่วยกันพัฒนาประเทศพม่า ไม่ต้องมาเสียเงินเปล่าๆอดอดเอาบ้านเมืองจะได้เจริญ ความคิดต่อมาครับบอกว่าพม่าต้องรวมใจกันสู้เพื่อประเทศชาติ ถ้าไม่สู้แล้วใครจะไปสู้ ความคิดต่อมาครับบอกว่าท่านมินออนไลน์จัดการเลย เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับ หลังจากที่ได้ฟังกันแล้วทุกคนรู้สึกยังไงบ้าง ถ้าทุกคน